คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับได้ประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในแบบบัญชีรายชื่อของพรรคไทยสร้างไทยครับ โดยตามที่ประกาศในตั้งแต่วันเข้าสภาครั้งแรกนะครับว่าจะเลื่อนลำดับของผู้สมัคร ของพรรคท่านถัดๆไปเนี่ยขึ้นมาแทนเพื่อให้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน โดยจุดมุ่งหมายของคุณหญิงนะครับ ก็ต้องการให้เป็นเสาหลักนะครับแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมโยงให้มีการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนโดยเน้นให้พรรคเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองครับ พร้อมกันนี้ครับก็ยังเรียกร้องไปยังสวทั้ง250ท่านให้ยึดในหลักประชาธิปไตยไม่ฝืนเจตจำนงของประชาชนซึ่งแต่จะนำพาให้ประเทศเนี่ยสู่หล่มของความขัดแย้งอีกครั้งหนึ่ง